เปิดสมองมองอนาคตหลังมนุษย์สูญสิ้นจนหมดโลกใครจะมาแทนที่เรา เรามักคิดว่าโลกเป็นของมนุษย์ แต่ความจริงเรามีอายุเพียง 300,000 ปีเท่านั้น น้อยนิดเมื่อเทียบกับอายุโลกกว่า 4,500 ล้านปี และถ้าในวันหนึ่งเราหายไป โลกนี้จะเป็นอย่างไร นักวิทยาศาสตร์หลายคนเสนอว่า สิ่งที่มีศักยภาพจะแทนมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่คือสิ่งที่ปรับตัวเก่งที่สุด ลิงและบิงโกใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ ริชาร์ด ดอว์กินส์ เคยพูดว่าวิวัฒนาการไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ถ้ามนุษย์หายไป ญาติใกล้ชิดของเราอย่างชิมแปนซี หรือโบโนโบ อาจมีเวลานับล้านปีในการพัฒนาเครื่องมือ ภาษา และวัฒนธรรม กลายเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่สืบต่อบทบาทของเรา ปลาหมึกและหมึกยักษ์ พวกมันมีสมองกระจายทั่วร่าง ประสาทสัมผัสไวอย่างเหลือเชื่อ และมีสติปัญญาแก้ปัญหาซับซ้อนได้ บางทีผู้ครองโลกยุคใหม่ อาจไม่ใช่สัตว์บก แต่คืออาณาจักรสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ที่วิวัฒนาการจนกลายเป็นอารยธรรม อีกาและนกบางชนิด อีกาและนกแก้ว มีการรู้คิดที่ซับซ้อน สามารถใช้เครื่องมือ จำใบหน้ามนุษย์ และแก้ปัญหาเชิงตรรกะได้ ถ้ามนุษย์หายไป พวกมันอาจเป็น นกนักปราชญ์ที่สร้างวัฒนธรรมแห่งท้องฟ้า แมลง บางนักชีวิตวิทยาบอกว่า มดคือตัวแทนที่แท้จริงของ มนุษย์เวอร์ชั่นรวมหมู่ พวกมันสร้างเมือง ขุดอุโมงค์ แบ่งงาน และทำสงคราม แม้ไม่มีสมองใหญ่ แต่ระบบรวมฝูงทำให้ทั้งรังคือ superorganism ที่อาจเป็นจักรวรรดิแห่งโลกในวันที่มนุษย์ไม่อยู่ บางทีสิ่งที่จะมาแทนมนุษย์ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเลย แต่เป็นสิ่งที่เก็บตัวเงียบอยู่ในป่า ในท้องทะเล หรือแม้แต่ใต้ฝ่าเท้าของเราเอง แล้วคุณล่ะคิดว่าถ้าไม่มีมนุษย์ ใครหรืออะไรจะมาแทนที่เรา กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้